นะครับ ตอนนี้เราทำ เรียกว่า backdrop เสร็จแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนชื่อตรงนี้หน่อยเป็น Pac-Man เนาะ Pac-Man ละลดขนาด Pac-Man ลงสักหน่อยหนึ่ง นะ Pac-Man สัก 40 สิ ดูนะครับว่า พอจะเดินได้ไหม โอเค น่าจะพอได้นะครับ Pac-Man ทีนี้ เดี๋ยว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ที่ backdrop อีกทีหนึ่งนะครับ มาทำ สีพื้นหลังอีกทีหนึ่งให้เป็นสีดำนะ เดี๋ยวเรามาเลือก สี่เหลี่ยมก่อนนะ สี่เหลี่ยม แล้วก็ เลือกสีดำนะครับ เลือกให้ดำปึ๊ดเลยนะ ดำปึ๊บเลย เสร็จแล้วเราก็ ไปลาก ขอโทษครับ อันนี้ไม่ต้องมี แต่ว่าเราเอาตรงนี้ เป็นสีดำปึ๊บเลยนะ ดำปึ๊ดๆเลย แล้วก็คลิก ตรงนี้นะครับ โอเค เอาให้เต็มเลยนะ เอาให้มืดเต็มเลย แล้วก็ backward เส้น backward นะ back ไปเลย กด back ตรงนี้ แล้วก็จะไปอยู่ข้างหลัง โอเค เอาละครับ ทีนี้ ก็จะได้เห็น Pac-Man ชัดๆหน่อย นะ เห็น Pac-Man ชัดๆหน่อย นะครับ ต่อไปเราจะไปเขียนคำสั่งให้ Pac-Man กันต่อนะฮะ ทีนี้สำหรับ Maze เนี่ยนะครับ เราก็ไปที่ when start นะ when flag click แล้วก็ go to นะครับ go to back layer อ๋อ อันนี้ไม่ต้องเพราะว่า เราเป็น backdrop อยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไร นะ จุดเริ่มต้นต่อไปนะครับ เป็นตัว Pac-Man นะครับ เรามีโค้ดในการหันซ้ายหันขวาให้เขาละ หันซ้ายหันขวาด้วย ขึ้นบนลงล่างอันนี้ <coughs> when start นะครับไปเอา when start มานะ แล้วก็จับ Pac-Man ไปในจุดที่เราต้องการนะฮะ จุดที่เราต้องการ นี่นะครับ ผมลอง โอเค จุดที่เราต้องการแล้วก็ให้ Pac-Man เริ่มต้นแล้วไว้ที่ motion แล้วก็ go to xy นะครับ เดี๋ยว go to xy มา ก็จะได้ตำแหน่ง เสร็จแล้ว point in direction point in direction 90 นะครับ จากนั้นเอา forever มาใส่ นะครับ จะให้เขาเดิน นะให้เขาเดิน เมื่อเกมเริ่มปุ๊บเขาจะเดินทันที นะฮะ เดินไม่หยุด สมมติเราเอาไว้ที่ 2 ก่อนครับกำหนด move forward ที่ 2 แล้วลองกด start ดูนะฮะ นะเขาจะเดิน นะพอเรากดลูกศร ซ้ายขวา นะครับ เขาก็จะสามารถเดินได้ แต่ตอนนี้ยังเดินทะลุมิติอยู่ นะแต่ผมมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 0.5 ดิ 0.2 0.3 แล้วกันนะ ให้ speed เร็วขึ้นหน่อย นะ ปึ๊บจะเห็นว่าเขาจะเริ่มเดินละ แล้วก็ ควบคุมได้นะครับ ถ้าตัวใหญ่ไปก็ลดขนาดลงหน่อยก็ได้ นะครับ ขนาดคุณ Pac-Man นะสัก 30 แล้วกัน นะ เริ่มต้นเล่นดู เนี่ยนะครับ เริ่มเดินได้แล้ว โอเค นะครับ หยุดก่อนนะ ทำให้เล็กลงก่อน ต่อไปนะครับ เราก็ ต่อไปเราก็มาที่ นะครับจมูกของคุณ Pac-Man นิดนึง เดี๋ยวก่อนอื่นเราทำให้ไซส์ขนาดเขาใหญ่ขึ้นมาก่อน นะเมื่อกี้ไปปรับขนาด select สัก 200กัน นะให้เราเห็นจมูกเขาชัดๆหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้การกับจมูกเขา ก็ไปที่ when forever เมื่อกี้นะครับ เราไปเอา if มา control if นะ if มาใส่ นะ เอามาครอบตรงนี้เลยครอบ move forward นะครับ แล้วก็บอกว่า not touching not อยู่ใน operator นะฮะ not ก็คือว่าเราจะบอกว่าถ้าจมูกไม่ชนกับ กำแพงนะหรือว่าผนัง ไปที่ sensing นะครับ ไปเอา color อะไร touching color อะไร นะ อันนี้คือคำสั่ง ที่จะบอกว่าถ้า จมูกนะครับ จมูกเราก็ไปคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ไปดูดสี จมูกมา จมูกปุ๊บนะ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้เป็นสีของ กำแพงนะหรือเมส เราก็ไปดูดสีมานะครับ เท่านี้เอง นะ ก็จะสามารถทำให้ move ได้โดยที่ นะไม่ไปชน โอเค เดี๋ยวนะ move move if นะจะ move นะครับ เดี๋ยวลองดูซิจะเป็นยังไง เปลี่ยนขนาดกลับไปที่เดิมเมื่อกี้ 30 เนาะ โอเค ลองดูซิยัง move ได้ไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะหยุด ปึ๊บ หยุดนะฮะ ผมไม่ได้กดหยุดนะ เพราะกดหยุดไม่ได้ จะเห็นว่าตอนนี้เขาเดินไปพอจมูกชนกับ นั้นเขาก็จะหยุดนะครับ เรียบร้อย นะครับ เราก็ย่อลงมาหน่อย จุดต่อไป นะครับ ไปที่ backdrop นะ คราวนี้เราจะสร้าง dot ละ เดี๋ยวขอ pause ไว้ตรงนี้ก่อน